<laughs> โอเคนะครับขอกราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม MU7 คนเดิม ในตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม mine survival ใช่ป่ะ คือตอนนี้เว้ยทุกคน ผมตายเว้ย คือผมตายในค่ำคืนที่ 67 แล้วผมกำลังจะเก็บของ ตอนแรกอะอาหารเห็นป่ะ เห็นหลอดอาหารผมป่ะ หลอดอาหารผมมันใกล้จะหมดแล้วไง ผมก็เลยจะมาทุบไอ้ผักที่เราเคยปลูกไว้อะ แต่ก็จะมาทุบแล้วมันโดนอะไรตายไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าโดนอะไรตาย คือตอนเนี้ยเพชรเราไม่พอ เพชรตอนเนี้ยเพชรเราไม่พอเว้ย เพชรเราไม่พอแล้ว ผมไม่รู้นะ ถ้าเรากดปุ่มย้อนกลับเนี่ย มันจะเป็นยังไง แต่ว่าผมจะลองกดดู แต่ถ้ากดไปปุ๊บมันเริ่มแบบใหม่ แต่ว่าเป็นแบบนี้ ผมก็จะเล่นใหม่จนถึงวันที่ 67 จนถึงวันที่ 67 นะ ผมจะเล่นใหม่จนถึง 67 ใหม่ แล้วผมก็จะมาเอาชีวิตรอดกันต่อใน part ที่เท่าไหร่วะ part ต่อไปอ่ะ part ที่ 8 มั้ง จะมาเอาชีวิตรอดกันต่อ แต่ว่าจะเริ่มเล่นใหม่คนเดียวโดยไม่อัด จะมาต่อกันที่ 67 แต่ถ้ามันเริ่มปุ๊บ คือไม่รู้นะ ถ้ากดเริ่มใหม่นี่มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอกดเลยแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็มาแถลงไข คือผมตายแล้ว map มันหาย map มันฟื้นคืนชีพไม่ได้ โอเค งั้นผมขอกดเริ่มใหม่ <sighs> คือเสียดาย ถามว่าเสียดายไหมโคตรเสียดายเลย คืออันนี้มันเริ่มใหม่นะทุกคน คือมาอ่ะ ก็เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่วะ เราจะมาเอาชีวิตรอดกันใหม่เนาะ แต่ว่าผมจะขอทำการไม่อัดคลิปให้ดูก็แล้วกัน จะขอไม่ทำการอัดคลิปให้ดูก็แล้วกันเนาะ เราจะไปเริ่มประมาณวันที่ 60 เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในค่ำคืนนั้น แต่ว่าผมจะขอเล่นไปคนเดียวโดยไม่อัดคลิปนะทุกคน หวังว่าทุกคนจะไม่ว่าอะไรกันเนาะ เพราะว่ามันเริ่มใหม่ไง เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันเริ่มใหม่อะ ถามว่าเสียดายไหมโคตรเสียดายเลย คือเมื่อกี้ไม่น่าจะตายอะ แต่ว่ามันพลาดอะ โอเค เอางั้นคลิปนี้เดี๋ยวเอามาแจ้งแถลงไขเฉยๆแล้วทุกคนก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็ขออภัยด้วยที่ผมตายเนาะ โอเค มา ก็ขออภัยจริงๆ เดี๋ยวมาเริ่มเล่นใหม่แบบนี้ แต่ว่าผมจะเล่นจนถึงวันที่ 60 ประมาณ 5 ชั่วโมงได้อะ ประมาณ 5 ชั่วโมงได้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นใหม่ เดี๋ยวขอฟาร์มของอะไรให้มันเรียบร้อยแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่วันที่ 60 แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่วันที่ 60 ผมว่าทุกคนจะไม่ว่าอะไรกัน โอเคนะ โอเค เดี๋ยวขอเริ่มเล่นใหม่ยาวๆไปวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คืนที่ประมาณ60 67นี่แหละ ประมาณคืนที่60 67เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันใหม่แต่ว่าของนี่ไม่น่าจะเป็นเหมือนเดิมแต่ว่า map นี่เป็น map เดิมนะ map เดิมแต่ว่าของไม่เหมือนเดิม โอเคมาเดี๋ยวผมขอเอาชีวิตรอดกันแบบไม่อัดคลิปแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวขอเอาชีวิตรอดกันไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคขอบคุณที่มารับชมโอเคบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์คำว่าระเบิดเวลา โอ <laughs> เคต่อไปกันละบ๊ายบายโอ้โหเสียใจสัสๆเลยอะ ไม่น่าเลยกู <laughs> ไม่น่าตายเลยอะคือเล่นมา5 ชั่วโมงประมาณ5 ชั่วโมงกว่าๆได้อะแบบเมื่อกี้ โอเคเสียใจมากครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ โอเคครับบ๊ายบาย